สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็อยู่ช่อง
ช่องอะไรคะ ช่องอะไรคะ
ไว้เรื่องสะสมเดิมค่ะ
ไปไหนคะวันนี้ไปไหนคะ
วันนี้เราก็จะไปโรงเรียนแต่เรามาถ่ายคลิปก่อนจะไปโรงเรียนนะคะ
ค่ะโชว์ชุดค่ะ
เอา ไม่เอารับส่งไปเหรอวันนี้ไม่เอารถรับส่ง
ไม่ค่ะวันนี้เอารถ ส่วนตัวไปค่ะรถรับส่งไม่ได้เอาไปค่ะ
ทำไมอ่ะ
รถรับเอาวันนี้เอารถส่วนตัวไปค่ะปะเจียเกี้ยว
อย่าเพิ่งไปค่ะเดี๋ยวเราไปรีวิว ข้างนอกกันดีกว่า
จะไปดูตรง
เอาเกียวขึ้นเกียวขึ้นรถเกียวขึ้นรถ
ค่ะ
เดี๋ยวลูกป้าเอาน้องขึ้นรถก่อน โอ้รถกับอะไรล่างพี่น้อง อย่าเพิ่งทวงนะคะ บอกรัดไว้ก่อนอย่า FC ทวง ขับมาแต่ยโสยังไม่ได้ล้างนะคะ
ทำไมไม่เอามันไปเหรอ
อันมันอยู่ข้างในลูกหากุญแจไ่เห็น
และถ้าไปรับมาส่ง
ป้าวันนี้เอารถส่วนตัวไป
เดี๋ยวแป๊บนึง
ขึ้นค่ะ
เราไปชมวิวตรงนั้นดีกว่าค่ะ
โอ้ยเร็วมันสายแล้วลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงป้าสวยให้หน่อย
ป้าใส่ในป้าถือคลิปไปไปเร็วขึ้นรถขึ้นรถ ไปค่ะโอเคบ๊ายบาย FC ด้วยสวัสดีค่ะที่สวยลูก
เดี๋ยวเจอกันตอนเลิกเรียนนะคะ
ค่ะเจียวบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย โอ้ยเสียเอ้ยบ๊ายบายครับผม
ไม่ ดูกันเลย ดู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 
โอ้ย
เป็นชาติ
เพลงชาติแล้วกัน
เราจะไม่ให้
อะไรของใคร
เดือดเลิกเลิก ปี ไปเลย ไปเลยไปเลยไทยให้เดชโย
เก่งมากเลย
อ๋อ
อาบได้
เอา
ที ยืนเลือตาบัว อย่าลังบ้าน ภาษามา ที่จะทำ ที่ใบค่ะดีลาอยากไป หาที อย่าลืมอะไรตาบัว จงบ้าน ภาษามา ที่
ไทยนี่รัก
ทำหมด
แต่ถึงลบ
ไฮฮา
เอกราชจะไม่ให้ไทย
ฮา ที
สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ
ปี
ทะเลิงประเทศชาติไทย
ชาติไทยชาติไทยชาติไทยเชวีบิใจเชโย
ทวี ไทย Morning ครับผมวันนี้ไปโรงเรียนวันแรกครับ หลังจากที่หยุดมารอหลายวัน พร้อมไหม พร้อมไหม ไม่พร้อมยังไง เราคุยกันแล้วนะ วันนี้ต้องไปหาคุณครูไปหา teacher แล้วก็ไปหาเพื่อนเพื่อน
ไม่
คิดถึงเอวาคิดถึงเพื่อนเพื่อนไหม
ไม่
แล้วยังไงยังไง คิดถึงใครล่ะ พร้อมไหม
ไม่
พร้อม พร้อมเธอ เสียครับผม วันนี้ใครจะไปโรงเรียน ให้ตื่นสายมาหลายวันแล้วนะ วันนี้ ไปโรงเรียน โอเคไหม
โอเค
งั้นลุกขึ้นอาบน้ำครับผม
ไม่
โอเคแบบไหนไม่ ยิ้มไปหนึ่งกลุ่มยิ้มแจกยิ้ม ไปค่ะสายแล้ว
โอนเงินให้ใส่ว่าเอาไปใส่เด้อลูกว่าซั่น เพิ่นก็เลยให้บัดนี้ให้ อดบ่ได้
ว่า ส่งเสียอะไร ลืมไหมไง
ถุงใคร
ออกไปแล้ว
กดแชร์ให้หน่อยค่ะทุกคน มาแล้วเดี๋ยวกดแชร์ก่อน
หล่น
ฮันนี่ เลมอนฮันนี่ฮันนี่เลมอน นี่เป็นแนวแซ่บๆ
อันนี้ก็แซ่บเมื่อวานแซ่บกว่านี่ก็อร่อยอีกแบบ เมื่อวานชอบปลาราดพริกไง ปลาราดพริกนี่สุดยอดเลย
อันนั้นหน่อยค่ะ ปะปี ผัดผัก
ยกไอ้นี่ออกยกออก
โอเค กินหมดปะเนี่ย น่าจะไม่หมด
ข้าวไม่หมด
แสดงว่าอันเขาบาสีทรงลงอุบลเนี่ยเขาบ่ทรงแสดงว่าผลออกแล้วบ่ได้ อาจจะบ่แม่นแบบเนื้อลายนะ คิดว่า ตอนแรกเพิ่นสิส่งอุบลไง
ไม่ได้ยินคำว่าได้กลับบ้านอะโล่งแล้ว
อืม
อยู่บ้านยังได้เดินนู่นเดินนี่
เมื่อวานยังคิดหนักอ่ะ เข้าใจป่ะว่าเราไปอยู่ในถ้าเป็นเราอ่ะนอนอยู่อย่างนั้นอ่ะเป็นเดือนอ่ะ คงจะแบบหงุดหงิดคิดถึงบ้านอยาก แล้วก็นอนอ่ะคิดสภาพเรานอนขนาดเรานอน3-4 วันอ่ะนอนดูเพดานอย่างเงี้ยน่าเบื่อ
บอกไม่น่าคือโรงพยาบาลมั้ง
ทำไมก็ไม่เคย ไม่เป็นไรไม่เคยเป็นไร
ไม่เคยเลยอะ
ไม่เคย แม่มีมอไซค์ป่ะ เดี๋ยวเขาดูหน่อย
จะมีจะไปเอาอย่าง
ไอ้ก้อยมันลืมของลืมอะไรไว้ในตู้ โทรมา รีบรีบจัด
อายกำลัง
ผมกลับวันนี้นะครับ
อายกำลังเดี๋ยวได้กันอีกแล้ว
เย็นๆแต่ถ้าอาจารย์เราซ้อมที่นี่ก็ได้แต่ถ่ายคลิปให้ผมไว้
เดี๋ยวกินเสร็จค่อยไปเอาพี่
เอาแบบนี้ไหมครับหรือว่ายังไงดีครับ
โทรมาเสียงอ้อยเลยลืมของบอสนุก
พี่บอยอะไรวะพี่บอย
บอส เสียงสองอะใช้เสียงสอง
<laughs> ก้อยกับบอยเนี่ยเป็นคู่ปรับกันนะทุกคน ก้อยบอย เขารักกันแหละแต่เขาชอบแบบ บางทีอ่ะ ก้อยชอบก้อยก็จะลืมของใช่ไหมพี่บอยก็จะ อีกแล้วเหรอ ประมาณนั้น
ไม่มีคนกินปลาทูเลย
กินหน่อยเดี๋ยวน้องงอน
ดูดิคอหักไป นั่งงอคอหัก ปลาทู
ปลาทูหน้างอแล้ว อิ่มแล้ว
แต่ไปเมืองฝรั่งเนี่ยเขาก็มีข่าวให้เราดู ข่าวบ้านเมืองเขา อย่างเงี้ยเหมือนกัน
คิดถึงยุค90หมอลำแพรวพราวค่ะ เดี๋ยวจัดให้ปีนี้เดี๋ยวจัดให้ค่ะ จะเอายุคไหน
อายุ90ต้องใส่ขาวม้าเลย เพื่อลาย
บอกแพรวพราวปลอมนี้กันนะ มีหอดแพรวพราวปลอมมาเบิ่งแพรวพราวอะไรสดนะ
<coughs> มีอยู่ครั้งหนึ่งฉันเคยเปิดขึ้นกล้อง แล้วพาปลอมอะ ก้มหน้าเธอเลย
อะไรนะ
เคยแบบดึงขึ้นกล้องมาพักหนึ่งพอหนึ่ง
อ๋อที่บอกว่าแพรวพราวปลอมอ่ะ
อ่า อ่า นี่พัฒนารักษาด้วย
อืม
การกระทำไม่น่าจะชื่อเขาเลยหรอก
เดี๋ยวฉันบอกละ
โอ้ยจะเชิญขึ้นกล้องหน่อย โอ้ย
ฉันขึ้นกล้องอ่ะ
เออ
อ๋อแรกอะ ล่าสุด จะเชิญแพรวพราวปลอมขึ้นกล้องแล้วหนึ่ง
ที่อยู่ในขึ้นกล้องแล้ว ขึ้นกล้องเป็นเด็ก
ใช่คือแล้ว
ที่ ขึ้นมาหาที่เราไลฟ์สดมาแล้วขึ้นกล้อง
ซอยเคยขึ้นกล้องแล้วใช่ปะ
เป็นเด็ก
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 ใช่ใช่มีมันจะมี
เป็นเด็กบอส
แบบเด็กอ่ะที่กำลังแบบว่าหัดเล่นเฟซอ่ะสร้างเฟซขึ้นมาเป็นเด็กอ่ะจริงๆอ่ะ
เป็นเด็กเนี่ยเป็นเด็ก
เคยมี
เหมือนกัน
ก็แสดงว่าน่าจะเป็นกลุ่มเดิมมาแหละ
ผมก็เลยบอกหนูจะไปทำนะอะไรนั่งคุยกับสันที่ไลฟ์สดบอก
ที่แบบสร้างเคยมีอยู่ อืม
ที่อะไรนะ
เคยแล้วเราเคยแล้ว
จัดโปรกาแฟหน่อยค่ะเดี๋ยวจัดให้เลยทุกคน เดี๋ยวจัดให้นะครับ
ไม่รอช้าอยู่ใหญ่ครับ
อร่อยเลย
จัดโปรแฟบเลยมา ซื้อหนึ่งแถมสี่ไปเลยวันนี้
โอ้ยบ้า
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจ้ะ แอดมินก็สิฟงเลยจ้ะ จัดให้เลยเฉพาะไลฟ์นี้แล้วกันเนาะก่อนที่จะไปงานนะคะ
แอดมินฮะ
เฉพาะไลฟ์นี้นะคะจบไลฟ์นี้คือปิดโปร วันแม่ หมู่บ้านมาสิไล่กันแล้วบ่ได้ไล่มื้อนี้ก็เลยเอามาไล่นะคะ ส่งท้ายโปรวันแม่แล้วกันนะคะเป็นโปร12 สิงหาแต่ว่าเมื่อวานเราไม่ได้ไลฟ์เพราะว่า
แล้ว
อยากหลายอย่าง กอไก่11พิมพ์มาเลยค่ะใครจะเอาโปรนี้ ปกติแล้ว1ห่อ290 บาทวันนี้ใครซื้อ290 บาทได้2ห่อกอไก่11พิมพ์รหัสมาเลยค่ะกอไก่11พิมพ์รหัสมาเลยรัวๆนะคะด่วนๆเลยให้แค่100 ชุดเท่านั้นวันนี้จัดไปค่ะ ก่อนที่จะไปงาน นะคะ ใครทันก็ทันนะใครไม่ทันก็290 บาทได้ห่อเดียวนะคะ นี่ อ่ะวันนี้290ได้2ห่อรีบเลยค่ะ
ทุกคน ผมมีข่าวดีจะบอกทุกคนด้วยเกี่ยวกับแพรวพราวแสงทอง
โอ้ย
เป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับเขามาก
อย่าเพิ่งไปพูด
รอให้นี่ก่อนรอให้นี่ก่อน
โอเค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  ต่อดีแบบมันปลื้มใจแทนแล้วก็เกรงแทน
ยิ่งมาเราสร้างกระแสอยู่มีไม่แย่นึงเห็นทั้งโพสว่าตื่นเต้นอะไรวะ มีข่าวดีนะแล้วว่าแกบอกว่าสร้างกระแสไป
อ๋อขอบคุณครับเขาทำให้เราไงเขาพูดเขาหมายถึงว่าเขาหมายถึงเขา
เดี๋ยวหาว่าจ้างเขาไอ้นี่
<laughs>
เอาบอส เดี๋ยวหาว่าไอ้นี่
เอาทำดีๆเขาบันทึกหน้าจออัดคนอยู่
บอส
อัดตลอดรายการ ไปซื้อเมมนะเมมเต็ม ก็ไก่11ขอบคุณค่ะ อ่ะ1แถม1รีบเลยค่ะรัวๆเลยมารัวๆเลยนะคะกอไก่11พิมพ์รหัสกอไก่11ใครจะเอาโปรนี้รีบเลยค่ะ1ห่อ290 บาทวันนี้ใครซื้อ290 บาทได้2ห่อไปเลยค่ะพิมพ์กอไก่11มาเลยครับผม กอไก่11เท่ากับ2ขอบคุณค่ะ เย่ จัดไปจัดไปกอไก่11เท่ากับ2จัดไปเลยกอไก่11เท่ากับ2ขอบคุณค่ะโอ้โหมีแต่คนเอา2ชุด2ชุด
สุดยอด
ซื้อ2แถม2เท่ากับ2คือได้4ซื้อ1แถม1ถ้าเอา1ชุดได้2ถุงนะคะแต่ถ้าเอา2ได้4ตุนไปเลยค่ะเนี่ยกอไก่11มาเลยนะคะระบบดูดนะคะถ้าไม่ดูดให้ทักที่เพจได้เลยหรือถ้าใครทำระบบดูดไม่เป็นให้พิมพ์สนใจได้เลยนะคะ กอไก่11มารัวๆโอ้โหกอไก่11พิมพ์ต่อกันได้เลยนะคะ สั่งวันนี้แพ็ควันนี้เลยครับแพ็ควันนี้เลย แพ็คของวันนี้เลยนะคะของพร้อมส่งเลย รีบเลยก่อนที่จะไปงานนะคะทุกคนก่อนที่หนูจะไปงานนะเฉพาะไลฟ์นี้นะคะจบไลฟ์แล้วก็เป็นราคาปกตินะคะ2ชุดขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้โหมีแต่คนเอา2ชุดนะตุน ซื้อไปฝากแม่ได้นะคะวันแม่ทุกคน หมู่บ้านนี่ว่าจะไล่เสียดายแห้ง เล่ามาวงสะทอนนะจ๊ะ